การประเมินโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ สาม ดาวของโรงเรียนวัดพุทธอุดมวิหาร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขต หนึ่ง โรงเรียนวัดพุทธอุดมวิหารเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขต หนึ่ง ตั้งอยู่หมู่ เก้า ตำบลหมอนทอง อำเภอบางน้ำเปรี้ยว จังหวัดฉะเชิงเทราเปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีนักเรียนจำนวน ห้าสิบเก้า คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา หก คน โดยมีนางสุกัญญาทุวสิน ผู้อำนวยการโรงเรียนสุเหร่าคลอง สิบแปด ดำรงตำแหน่งรักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนวัดพุทธอุดมวิหาร โรงเรียนวัดพุทธอุดมวิหาร ขอนำเสนอผลการดำเนินงานการประเมินโรงเรียนคุณธรรม ตามเกณฑ์การประเมินโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ สาม ดาว จำนวน สี่ ด้านดังต่อไปนี้ ด้านที่ หนึ่ง โรงเรียน โรงเรียนวัดพุทธอุดมวิหาร มีการจัดบรรยากาศและสภาพแวดล้อมที่สะอาด บรรยากาศร่มรื่นสวยงาม มีมาตรการรักษาความปลอดภัยมีสถานที่การจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมและเอื้อต่อการปลูกฝังคุณธรรม โรงเรียนมีแผนพัฒนาคุณธรรมที่เป็นระบบต่อเนื่อง มีแผนปฏิบัติการประจำปี โครงการ และกิจกรรมด้านคุณธรรม มีการประเมินผลและสรุปรายงานการพัฒนา มีการนำผลการประเมินมาวิเคราะห์และพัฒนาโครงการอย่างต่อเนื่อง มีการกำหนดคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน หรือกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ผู้บริหาร ครูบุคลากร และนักเรียน ปฏิบัติตามคุณธรรมอัตลักษณ์หรือกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ มีการเผยแพร่ผ่านช่องทางต่างๆ และมีการสร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมทั้งภายในโรงเรียน ระหว่างโรงเรียนกับโรงเรียน หน่วยงานภายนอก และกับองค์กรศาสนา มีการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสของโรงเรียน และยังได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติจากหน่วยงานภายในและภายนอกด้านที่ สอง ผู้บริหาร ผู้บริหารมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ การขับเคลื่อนการบริหารงานโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ การนิเทศติดตามการดำเนินงาน และการประเมินการดำเนินงานโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ผู้บริหารมีกระบวนการบริหารงานที่มีระบบ มีโครงสร้างการบริหารงานด้านคุณธรรม มีรูปแบบนวัตกรรมในการบริหารงาน มีกระบวนการนิเทศกำกับติดตาม การดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรม สพฐ มีการประเมินการปฏิบัติงาน และนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาด้านคุณธรรม มียกย่องเชิดชูเกียรติครูและนักเรียนแกนนำ ผู้บริหารปฏิบัติตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน หรือกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ มีการจัดประชุมชี้แจงสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน สู่การปฏิบัติคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ผู้บริหารมีพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวกตามอัตลักษณ์ของโรงเรียน มีการนิเทศติดตามและยกย่องเชิดชูเกียรติครู และนักเรียนแกนนำผู้บริหารประพฤติปฏิบัติตน เป็นแบบอย่างที่ดี และได้รับการยอมรับหรือยกย่องเชิดชูเกียรติ ด้านที่สาม ครู ครูมีความรู้ ความเข้าใจคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือกรอบแนวคิดคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน คุณธรรมสพฐ มีการออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่ปลูกฝังคุณธรรม และมีการประเมินผลด้านคุณธรรม มีการจัดการเรียนรู้ที่ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้กับนักเรียน โดยเสริมสร้างคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ผ่านกิจกรรมต่างๆ มีการนำแผนการจัดการเรียนรู้ไปใช้ มีสื่อนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ด้านคุณธรรม และมีการวัดประเมินผลด้านคุณธรรม เพื่อนำผลไปปรับปรุงและพัฒนาผู้เรียน ครูมีการสร้างเครือข่ายภายในโรงเรียน เครือข่ายโรงเรียนกับโรงเรียนอื่น เครือข่ายกับหน่วยงานภายนอกหรือองค์กรศาสนา และยังมีการเผยแพร่ผลงานและแลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ครูมีนวัตกรรมและนำผลงานการจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในระดับสถานศึกษา มีการนำผลงานไปจัดการเรียนรู้ในระดับกลุ่มโรงเรียน และระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครูมีความประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีตามคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือกรอบแนวคิดของโรงเรียน คุณธรรมสพฐ ครูมีความประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี และยังได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติจากภายในโรงเรียนและหน่วยงานภายนอก ด้านที่สี่นักเรียน นักเรียนโรงเรียนวัดพุทธอุดมวิหาร มีความรู้ ความเข้าใจ คุณธรรมอัตลักษณ์และกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ นักเรียนมีการพัฒนาตนเองตามอัตลักษณ์ของโรงเรียน นักเรียนมีการจัดทำโครงงานคุณธรรม มีการนำเสนอและแลกเปลี่ยนเรียนรู้โครงงานคุณธรรม มีการสรุปองค์ความรู้จากโครงงานคุณธรรม นักเรียนโรงเรียนวัดพุทธอุดมวิหารมีความเป็นผู้นำทางด้านคุณธรรม มีความรับผิดชอบ กล้าแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ในการจัดกิจกรรม เป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี มีการนำเสนอผลงานการจัดกิจกรรมตามคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ นักเรียนสามารถปฏิบัติกิจกรรมตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนได้ โดยไม่ต้องออกคำสั่ง นักเรียนเป็นแบบอย่างที่ดีจนได้รับรางวัลทั้งหน่วยงานภายในและหน่วยงานภายนอกโรงเรียน มีการสร้างเครือข่ายและการมีส่วนร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านคุณธรรมภายในโรงเรียนและระหว่างโรงเรียน นักเรียนโรงเรียนวัดพุทธอุดมวิหารมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐเพิ่มขึ้น และนักเรียนยังได้นำไปปฏิบัติใช้ในชีวิตประจำวัน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนวัดพุทธอุดมวิหาร มีความมุ่งมั่นมุ่งหวังที่จะนำพาโรงเรียนไปสู่ความเจริญก้าวหน้า เพื่อให้เป็นโรงเรียนที่สมบูรณ์ พร้อมเป็นแหล่งพัฒนาคุณธรรม นำความรู้เสริมสร้างนักเรียนบุคลากรและชุมชนให้เป็นคนที่ดีที่ประเทศชาติต้องการต่อไป